สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยู สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปเนาะ วันนี้ก็จะมาเริ่มลงนะคะ การคำนวณรายวันเนาะ วันนี้ลงช้าหน่อยนะคะ เอาเฉพาะตัวที่ยังไม่นะคะ ออกเนาะ ลงทุนทันนะคะ ทุกคน เพราะว่ามาเลิฟเจมาช้านะคะ ก็คำนวณไว้กว่าจะเสร็จเนาะ คำนวณเช้าแต่ยังไม่ได้ลงเนาะ ก็จะมีที่ยังไม่ออกแล้วก็ที่ออกไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟัง เดี๋ยวมาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆ ก่อนการลงทุนทุกครั้ง ช่องยูมารุมฮักนะยู หรือ My Love JJ 598 Channel ไม่มีญาณวิเศษใดๆ ไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนะคะ ทุกคน โอ้ เว้าเลี้ยวร้ายกับเว้าผิดเว้าถืกพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาดูกันค่ะ นี่เช้าเขาออกไปแล้วเนาะ อันนี้ห้างเช้านะคะ เด่น 62 762 นะคะ สามตัวเนาะ ส่วนห้างบ่ายนะคะ เด่น 10 410 นะคะ นิบ่ายนะคะ เด่น 96 396 นะคะ มาต่อกันที่ไต้หวันค่ะ เด่น 78 378 นะคะ My Love J อ่านให้เฉพาะตัวเด่นนะคะ ทุกคนเนาะ ส่วนจีนเช้านะคะ เด่น 31 931 จีนบ่ายเด่น 39 039 เกาหลีเด่น 28 นะคะ 028 เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลาวสตาร์ แล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเล็บเจเปิดก่อนนะ เพราะว่าหาตัวที่เราคำนวณอยู่นะคะ ลาวสตาร์เนาะ เมื่อวานไม่ได้ลงหุ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมาเริ่มใหม่นะคะ ก็คือลาวสตาร์เด่น 20 นะคะ สำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็ 78 นะคะ สองตัว 20 25 05 78 71 81 520 725 805 178 271 081 สี่ตัวนะคะ 7520 51 เอ้ย ไม่ใช่ 2178 ค่ะ 1805 เด่น 20 นะคะ ขนาดอ่านได้นี่พี่น้องเอ้ย มาต่อกันที่ลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้วก็หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เรามาดูวันนี้นะคะ จะเป็นยังไง เด่น 05 จับคู่ 05 01 51 62 63 23 สามตัวนะคะ 105 601 251 362 063 523 4 ตัวนะคะ 6105 5362 0251 เด่น 05 นะคะ เอามาต่อกันที่ฮานอยนะคะ โอ้ยไปเที่ยวมาหลายวันนะไม่สบายเลยค่ะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเด้ออาจจะมีเสียงไอบ้างนะคะ โอ้ย ฮานอยเฉพาะกิจเด่นนะคะ18จะมี18 10 80 76 74 64 018 710 680 476 174 864 4ตัวนะคะ 6018 1476 7680 เด่น18นะคะ ไปเที่ยวมาแล้วก็ไอนะคะทุกคน ฮานอยพิเศษเด่น94นะคะจับคู่94 97 47 02 03 23 3ตัวนะคะ794 097 247 302 903 423 4ตัวนะคะ2794 9302 0247นะคะเด่น94เนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติเด่น51นะคะ จับคู่51 50 10 34 38 48 3ตัว051 350 410 834 538 148 4ตัว4051 5834 3เอ้ย8410นะคะเด่น51โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยไปอ่าน3อยู่เนาะ ฮานอย VIP ค่ะเด่น58จับคู่นะคะ58 53 83 61 64 14 3ตัวนะคะ358 653 183 461 564 814 4ตัวนะคะ6358 5461 4183เด่น58นะคะเดี๋ยวเรามาต่อที่สามรัฐและดาวโจนส์นะคะ สามรัฐและดาวโจนส์นะคะ เรามาดูที่อังกฤษก่อนนะคะ อังกฤษเด่น 84 จับคู่ 83 49 84 47 79 93 3 ตัวนะคะ 983 349 784 นะคะ ต่อกันที่เยอรมันค่ะเด่น 47 จับคู่ 46 75 47 70 05 56 3 ตัว 546 675 047 ต่อกันที่รัสเซียค่ะเด่น 69 จับคู่นะคะ 69 67 91 98 81 17 3 ตัวนะคะ 167 791 869 ต่อกันที่ดาวโจนส์ค่ะเด่น 62 จับคู่นะคะ 68 20 62 25 50 08 3 ตัวนะคะ 068 820 562 ก็ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ นะคะ เจอสูตรที่ My Love TJ คำนวณเข้าเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังให้มากๆ นะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยเนาะ ก็ฝากคลิปไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ามาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็จะมีเวลาคำนวณให้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะหยุดพักผ่อนที่บ้านแล้วก็จะไปนิดๆหน่อยๆ ก็มีเวลาคำนวณให้แล้วนะคะ เพราะว่าอีก 10 วันก็จะเดินทางกลับเนาะ ตอนนี้ก็จะพักผ่อนแล้วก็เที่ยวแถวกรุงเทพแล้ว ไม่ได้ไปต่างจังหวัดแล้ว ก็จะมีเวลาคำนวณให้นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ